ในการปราศัยอยู่เนี่ยผมต้องพูดตรงว่ามันมีประโยคที่ใช้คำแบบจิกกัดอะไรเงี้ยเยอะมากแต่อย่าเพิ่งตัดสินนะครับฟังต่อก่อนเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่บอสคิมเนี่ยเขาค่อนข้างออกมาชี้แจงในการบอกปัดและปฏิเสธในสิ่งที่เราเข้าใจเขาผิดเว้ย media ของภาพยนตร์มันจะต้องอาศัยเนื้อเรื่องในการดำเนินแต่ media ของเกมไม่ได้อาศัยเนื้อเรื่องในการดำเนินนะ single player ที่เน้นเนื้อเรื่องใช่ไหมเน้นเนื้อเรื่องแต่ไม่ได้เอาเนื้อเรื่องในการดำเนินเรื่อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง TALK CONTROL นะครับแล้วตอนนี้คุณกำลังอยู่กับผมตอง TALK CONTROL นะครับผม สำหรับ EP นี้เนี่ยผมก็จะมาพูดเรียกว่าเจาะจงถึงคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งเลยแล้วกันนะครับซึ่งมันเป็น อีเวนต์การทอล์กโชว์ของรายการหนึ่งแล้วกันนะซึ่งมีการเชิญ ท่านประธานคิมคนดีคนเดิมจาก Sweet Baby Inc เนี่ยมาเรียกว่าทำการปราศัยนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าบอสคิมของเราเนี่ยก็ได้แสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆมากมายนะครับโดยที่ผมก็จะมาสรุปเล่าให้ฟังสนุกๆกันในคลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนที่จะเริ่มกันทั้งหมดเนี่ยผมก็มีคำเตือนที่จะบอกเพื่อนๆที่มากกว่าปกติเว้ยซึ่งคำเตือนในวันนี้สำหรับคลิปวิดีโอของผมนะครับก็คือ คลิปนี้นะครับทำมาเพื่อเอาใจสำหรับ FC เด็กหวานและบอสคิมโดยเฉพาะนะครับถ้าหากว่าคนที่เป็นแฟนคลับผู้คลั่งไคล้ในการทำงานของแก๊งเด็กหวานและชื่นชอบชื่นชมในตัวของบอสคิมนะครับคุณจะฟินแบบสุดๆเลยทีเดียว แต่ถ้าใครก็ตามที่เป็นคนใจหยาบคนใจแคบคนไร้หัวใจแล้วก็เป็นเด็กเนิร์ดติดเกมที่เรียกตัวเองว่าเป็นผู้เสพความเกลียดชังที่ไม่ชอบและต่อต้านทุกๆผลงานที่เกี่ยวข้องกับเด็กหวานนะครับในคลิปวิดีโอนี้คุณอาจจะฟังไปแล้วรู้สึกแบบไฟท่วมหัวหัวร้อนจนแทบจะไหม้บ้านเลยทีเดียวเชียวนะครับก็ถือซะว่าผมเตือนแล้วนะ <laughs> โอเคนะครับตามธรรมเนียมนะครับเรื่องราวที่เพื่อนๆจะได้รับชมรับฟังต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องราวสนุกๆขำๆไร้สาระจากคนใจหยาบคนหนึ่งเพราะฉะนั้นนะครับหลังจากนี้ขอให้ทุกคนเพลิดเพลินสนุกไปกับการฟังที่ผมเล่าเพลินๆข้าวเวลาระหว่างทานข้าวขับรถกลับบ้านหรือว่ากำลังทำงานนะครับผมเอาละครับเริ่มต้นคลิปมาเนี่ยบอสคิมของเราเนี่ยเขาก็จะเล่าถึงเรื่องราวสมัยเด็กๆของเขาเว้ยซึ่งก็เหมือนเด็กทั่วไปนะครับที่ชอบเล่นของเล่นชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะครับแล้วก็ของเล่นสุดโปรดของเขาเนี่ยก็คือเลโก้นะโหของเล่นโปรดเหมือนกูด้วยผมก็เป็นเด็กคนนึงที่ชอบเล่นเลโก้มากในสมัยก่อนนะเพราะว่าเด็กๆสมัยผมเนี่ยหรือเพื่อนๆที่อายุใกล้ๆกันเนี่ยก็จะรู้ว่ามันไม่มีเงินให้เล่นแล้ว เลโก้มันก็เป็นอะไรที่บันเทิงแล้วก็สะสมได้สวยงามใช่ไหมและของสะสมสุดโปรดของบอสคิมของเราเนี่ยก็คือหัวกะโหลกและสัตว์สตาฟเว้ย พีต้าทำไมไม่เข้าวะเนี่ย แล้วก็เขาก็ยังแชร์ต่ออีกว่าในของเล่นในกิจกรรมที่เขาชอบนั่นคือเล่นเกมนะครับและเกมโปรดของบอสคิมก็คือ Elden Ring ด้วยนะเพื่อนๆนะเขาบอกว่าเป็นเกมโปรดของเขาเกมนึง ในชีวิตประจำวันของการเป็น CEO ของบริษัท Sweet Baby Inc. เนี่ยเขาก็ได้ต้องใช้คำว่าเล่นมุกแล้วกันเป็นการแบบเรียกว่าคือในบทสัมภาษณ์ที่เขายืน ในการปราศัยอยู่เนี่ยผมต้องพูดตรงว่ามันมีประโยคที่ เขาก็คงประมาณว่าเหมือนเล่นมุกแซวใช้คำแบบจิกกัดอะไรเงี้ยเยอะมากซึ่ง มันมีโอกาสถ้าคุณพอจะรู้นะว่าการแซวการจิกกัดต่างๆนานาเนี่ยมันมีโอกาสที่ผู้ฟังจะเชื่อไปเลยหรือว่า เข้าใจเป็นเรื่องตลกเรื่องอะไรก็ได้เพราะจริงๆแล้วตามวุฒิภาวะไอ้เรื่องพวกนี้มันพูดเล่นๆกันไม่ได้มันก็มีหลายประโยคที่บางอันผมเล่าผมไม่ได้เล่าไม่ได้เอามาเป็นตัวอย่างเนี่ยแต่ว่ามีเยอะมากๆซึ่ง ดูแล้วเขาก็เป็นคนอุปนิสัยชอบพูดอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นอันนี้เขาก็เหมือนพูดแซวตัวเองว่าฉันเนี่ยในตลอดเวลาการทำงานเป็น CEO เนี่ยก็คือฉันก็เป็นมาเฟียผู้หมกมุ่นอยู่กับการเซ็นเซอร์และสร้างบรรทัดฐานของ DEI ในวิดีโอเกมนะครับซึ่งก็เขาก็เหมือนเล่นมุกขำๆเพื่อให้คนดูตลกตามอะไรแบบนี้แบบที่ทุกคนชอบกล่าวหาฉันว่าฉันเป็นมาเฟียแห่งวงการเกมอะไรแนวนั้นนะ แล้วท่านประธานคิมก็บอกว่าหลังจากนี้ฉันจะแนะนำบริษัท Sweet Baby Inc. ให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักกันบริษัทของเราเนี่ยมีปัจจุบันเนี่ยมากกว่า 80 เกมที่ได้รับรางวัลแล้วก็ มีเราเป็นส่วนร่วมในการทำงานด้วยกับเกมนั้นๆนะครับหลังจากนั้นคุณคิมก็ได้โชว์ภาพยูทูบเบอร์และเหล่าครีเอเตอร์ใจหยาบทั้งหลายนะครับที่พยายามสร้างเนื้อหาเกลียดชังแล้วก็สร้างเขาเรียกว่า discredit บริษัทพวกเราขึ้นมาเต็มเลยคือมีหลายช่องเลยมีทั้ง Asmongold ทั้ง คุณเวโรดาร์กที่ผมชอบเข้าไปดูนะแล้วก็ไม่มีช่องกูอยู่แล้วเพราะว่า เราเป็นคนแบบชายขอบไงเราเป็นคนเอเชียนึกออกไหมแล้วก็ช่องผมไม่ได้ดังขนาดนั้นเรื่องของเรื่องคือมีหลายช่องมากที่ชอบทำคลิปโจมตีเขาอะไรเงี้ยเขาจะมารวมให้หมดนะแล้วก็ เขาก็เริ่ม ประเด็นหลักของการพูดเรื่องนี้คือเขามาในหัวข้อของ what happened when you get harassed ก็คือจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณถูกคุกคามประมาณนั้นเขาก็จะยกตัวอย่างแหละเอางี้ผมเกริ่นให้ฟังว่าเขาก็จะยกตัวอย่างว่าไอ้สิ่งที่เขาเจอบริษัท เขาเจอเนี่ยมันเป็นการคุกคามรูปแบบหนึ่งแล้วเขาเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างเขาจัดการตัวเองยังไงอะไรแบบนี้นะ ท่านประธานคิมก็ได้เริ่มต้นการบรรยายขึ้นโดยการที่บอกว่า งานของเราก็คือการเป็นที่ปรึกษาเรื่องราวพัฒนาเรื่องราวงานเล่าเรื่องสำหรับวิดีโอเกมบางครั้งเราก็จะแก้ไขและเข้ามาเขียนบทตอนท้ายบ้าง ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างโลกแห่งวิดีโอเกมให้สวยงามงานทั้งหมดของเราเน้นไปที่เรื่องราวและการพัฒนาเรื่องของมัน ดูดีบ้างสวยงามไหมผมบอกแล้วว่าแฟนๆของบอสคิมเนี่ยต้องชอบเว้ย บริษัทของเราเริ่มต้นขึ้นในปี 2018 หรือประมาณ 2020 ก็คือน่าจะเป็นช่วงแบบก่อร่างสร้างตัวอะไรเงี้ยเพิ่งมันจะมาเป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรียกว่าตั้งตัวได้เป็นชิ้นเป็นอันเนี่ยก็ปี 2020 นะครับ โดยตอนแรกเนี่ยเราก็ได้ออกนโยบายในการช่วยเหลือเหล่าผู้พัฒนาที่เขาเรียกว่าได้รับการคัดเลือกอย่างไม่เป็นธรรม คือเขาเล่าว่าช่วงนั้นมันจะมีการหลังจากช่วง Black Lives Matter ประมาณนั้นนะก็จะมีเรื่องการเมืองพวกนี้เรื่องแบ่งฝั่งแบ่งฝ่ายอะไรแบบผิวสีอ่ะก็ครุกรุ่นแล้วก็ มันก็จะมีผู้พัฒนาบางคนในวงการเกมในอุตสาหกรรมเกมเนี่ยที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมเช่นส่งสมัครงานไปบริษัทนั้นบริษัทนี้แล้วก็ไม่ได้รับโดยที่ไม่สมเหตุสมผลอ่ะในประมาณนั้นเขาก็บอกเขาก็เลยช่วยเหลือคนกลุ่มนี้โดยการที่ก็ให้เขียนอีเมลมาหาเราแล้วก็เราจะช่วยหางานให้โดยที่ เราเนี่ยก็ได้เริ่มตั้งบริษัทจากทีมงานแค่5คนเท่านั้นเองแล้วก็มันก็เติบโตเรื่อยๆมาจนถึงทุกวันนี้นะครับบอสคิมก็เล่าต่อว่าช่วงนั้นเนี่ยค่ายเกมหลายค่ายเนี่ยเรียกว่าขาดทีมงานเล่าเรื่องที่ดีคือขาดทีมงานเขียนบทที่ดีให้กับเกมของเขานั่นเองนะครับแล้วเขาก็มองหาที่ปรึกษาดีๆที่จะเขียนเรื่องราวดีๆรวมถึงแง่งามของการเล่าเรื่องที่หลากหลายนั่นรวมถึงตัวละครที่หลากหลายด้วยเราจึงได้เข้าไปช่วยเหลือพวกเขาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาก็คือผลงานที่เพื่อนๆเห็นกันนั่นแหละก็คือ เป็นส่วนหนึ่งที่มันอยู่ดีมันมีการเล่าเรื่องที่มันหลากหลายขึ้นอะไรขึ้นมาก็เขาก็มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยแต่อย่าเพิ่งตัดสินนะครับฟังต่อก่อนเพราะว่ามันมีหลายอย่างที่บอสคิมเนี่ยเขาค่อนข้างออกมาชี้แจงในการ บอกปัดและปฏิเสธในสิ่งที่เราเข้าใจเขาผิดเว้ยบอสคิมเล่าต่อว่าสิ่งที่ฉันคาดฝันเอาไว้หรือว่าคาดหวังเอาไว้นั่นเองเนี่ยฉันอยากจะเป็นทีมเขียนบทที่ดีที่สุดสำหรับวิดีโอเกมอยากให้ทุกๆครั้งที่ค่ายเกมเนี่ยมองหาหรือต้องการที่ปรึกษาในการเขียนบทเขียนเรื่องราวดีๆเนี่ยนึกถึงบริษัทเราเสมอแต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเลยเมื่อเดือนตุลาคมปี 2023 มันก็จะมีเหตุการณ์ใหญ่ๆเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในช่วงนั้นเพื่อนๆน่าจะพอจำกันได้ มันมีเกม2เกมที่ใหญ่มากๆกำลังจะออกภายใน1สัปดาห์คือออกวันไล่เลี่ยกันนะครับ23ตุลาคมจะมีเกม Spider-Man 2 และวันที่27ตุลาคมจะมีเกม Alan Wake 2 นั่นเอง ทั้ง2เกมเป็นเกม AAA ชื่อดังและเราได้ทำงานด้านเรื่องราวและตัวละครสำหรับทั้ง2เกม โดยใช้เวลาหลายปีในการทำงานกับ Spider-Man 2 และในที่สุดเราก็ได้ประกาศเกี่ยวกับเกมเหล่านี้ เรารู้สึกตื่นเต้นมากเมื่อมองย้อนกลับไปเรารู้สึกตื่นเต้นเพราะเรามีผู้ติดตามแค่ 2-3 พันคนในเวลานั้นซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักพัฒนาเกมที่เราคิดว่าโอเคถึงเวลาที่เราจะลุกขึ้นและภาคภูมิใจในงานของตัวเองแล้วว้าวมันดีมาก yes อะไรแนวๆนี้นึกออกไหมคือที่เขาพูดถึงคนติดตามอะไรเงี้ยมันก็คือหลายคนอาจจะงงว่ามันติดตามที่ไหนว่ามันเป็นแพลตฟอร์มอะไรมันเป็นTwitter หรือเปล่าคือพวกอุตสาหกรรมเกมพวกนี้เขาจะมีแอปพลิเคชันที่เรียกว่าคนทำงานเขาจะ ติดต่องานกันแล้วก็ติดตามผลงานกันนะผมจำชื่อไม่ได้แล้วอะไรแบบนั้นนะซึ่งเขาก็จะไม่ได้มาอ่านพวกทวิตพวก Facebook อะไรแบบเราเพราะว่าเขาก็มองว่าไอ้พื้นที่พวกนี้มัน toxic แล้วมันเป็นพื้นที่เกี่ยวกับเหมือนคนทั่วไปอ่ะ นะครับบอสคิมเนี่ยหลังจากที่เหตุการณ์2เกมนี้จะออกก็คือเหมือนคนแบบเพิ่งทำงานเนี่ยหรอปะภาคภูมิใจมากที่ได้รับงานระดับ AAA ครั้งแรกแล้วก็เรียกว่าตื่นเต้นมากกับทีมงานทีนี้พอเกม Spider-Man 2 กับ Alan Wake 2 ออกไปเนี่ยบอสคิมเขาก็ได้ไปเช็คในโลกอินเทอร์เน็ตเลยว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงนะสิ่งที่เขาคาดหวังไว้ที่จะเห็นนะครับมันก็คือแบบพอคนเล่นแล้วสัมผัสแล้วก็รู้สึกว่าเนื้อเรื่องเกมนี้มันดีมากเลยเพราะว่าเขาอ้างว่าเขาทำงานเกี่ยวกับเนื้อเรื่องและการสรรสร้างเรื่องราวที่วิเศษหรือพิเศษถูกไหม ปรากฏว่าสิ่งที่เขาได้เจอในโลกอินเทอร์เน็ตนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ท่านประธานคิมหรือว่าบอสคิมของเราเนี่ย เรียกว่าน้ำตาตกนะเพื่อนๆฉันไม่ควรทำแบบนั้นเลยแทนที่จะได้รับคำชมหรือมีคนพูดว่าว้าวคุณทำได้ยังไงเนี่ยเนื้อเรื่องที่คุณสรรสร้างมาจากทีมงาน Sweet Baby Inc เนี่ยมันสุดยอดไปเลยแต่มันกลับกลายเป็นคำด่าและคำต่อต้านเพื่อนๆตามจริงแล้วภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ฉันได้เห็นโพสต์แรกนั้นฉันไม่ได้ถูกกล่าวหาว่าฉันบังคับหรือยัดเยียดคนผิวสีเข้าไปในเกม Alan Wake 2 ซึ่งเราไม่ได้เป็นคนทำเรายังถูกกล่าวหาอีกว่าเราใส่ธงสีรุ้งเข้าไปในนิวยอร์กของ Spider-Man ซึ่งนั่นเราก็ไม่ได้เป็นคนทำอีกเหมือนกันถึงแม้เราจะชอบที่เห็นธงแบบนั้นและตัวละครผิวสีในเกมก็ตามแต่เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับการออกแบบพวกนั้นเลยบอสคิมยังกล่าวต่อว่าทันใดนั้นเราก็ได้ถูกกล่าวหาทันทีว่าเราได้รับเงินทุนจาก BlackRock เนี่ยมันเป็นบริษัทลงทุนใหญ่นะของต่างประเทศซึ่งแบบ ถ้าเพื่อนๆติดใครเป็นสายการเงินจะรู้ว่ามีช่วงหนึ่งที่นายกรัฐมนตรีบ้านเราก็ได้แบบเรียกว่าจะแบบอยากจะดีลให้ BlackRock มาลงทุนอะไรใน ธุรกิจบ้านเราอะไรแบบนี้นะ และจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เป็นบริษัทพัฒนาเรื่องราวเราเป็นบริษัท DEI ที่มีเซ็นเซอร์ขอบเขตอย่างครอบคลุมแล้วก็ยัดเยียดสิ่งต่างๆและเราอยู่ที่นี่เพื่อใช้พลังทั้งหมดเพื่อบังคับให้บริษัทต่างๆนั้น woke นี่ก็คือสิ่งที่เขากล่าวว่า เนี่ยผู้คนหลังจากที่ได้สัมผัส Spider-Man 2 และ Alan Wake 2 ก็แบบกล่าวหาเขาสร้างทฤษฎีสมคบคิดนู่นนี่นั่นโจมตีสารพัดคือฉันกำลังจะเป็นเหยื่อฉันกำลังถูก ใส่ร้ายทั้งที่เราเนี่ย แค่อยากจะสร้างเนื้อเรื่องหรือ narrative ที่พิเศษ ให้กับวงการเกมหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับก็ได้มีทฤษฎีสมคบคิดมากมายมีการใส่ร้ายมากมายมีการปลุกระดมจากฝ่ายขวามากมาย มากไปจนถึงมีการโพสต์ด่าจากอีลอน มัสก์ชายที่รวยที่สุดในโลกแล้วท่านประธานคิมหรือบอสคิมของเราเนี่ยก็ยังพูดถึงอีลอน มัสก์อีกว่าคิดดูว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนี่ถึงขั้นว่า อีลอน มัสก์คลานออกมาจากหลุมเงินของเขาเพื่อโพสต์ด่าอยากให้พวกเราล่มจม อย่างบ้าผมบอกแล้วว่ามันเขาจะมีคำพูดแบบติดจิกกัดนึกออกไหมติดจิกกัดคือไม่ได้พูดถึงเฉยๆก็จะติดจิกกัดติดอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากในการพูดของเขานะแล้วก็คนดูก็ชอบอะไรแบบนี้นะก็ ผมเข้าใจอ่ะกูก็ชอบจิกกัดเหมือนกันนะ <laughs> ในช่วงพีคที่สุดซึ่งอยู่ในช่วงเดือนกุมภาถึงมีนาคมของปีนี้เราได้รับอีเมลประมาณ300ฉบับต่อวันซึ่งต้องยอมรับว่าบางส่วนเป็นสแปมหรือว่าบอทแต่ในส่วนมากมีคำขู่คำด่าและการขู่ฆ่าครอบครัวของเรามาด้วยเราเคยได้รับคำขู่ถึงขั้นว่าจะวางระเบิดครั้งหนึ่งเราเป็นตัวตลกและผู้ที่ปกป้องเรากับโดนถูกด่ากลับอย่างรวดเร็วเหมือนตัวตลกคือหลังจากนั้นก็เรียกว่าโดนเยอะแล้วก็ใครก็ตามที่อยากจะปกป้องเราเข้าใจปณิธานการทำงานของพวกเราเนี่ยก็เรียกว่าโดนแบนโดนแขวนโดนล่าแม่มดกันเป็นยกใหญ่เชี่ยโคตรน่าสงสาร บอสคิมยังยืนยันว่าในช่วงเวลาที่ขบวนการนี้ไม่สามารถหาสาเหตุอื่นมาโจมตีเราได้แล้วพวกเขาย้ายไปกลุ่มอื่นที่พวกเขารับรู้ว่าเหมือนกับพวกเราขณะเดียวกันที่ทำลายหน้าที่การงานและผลประโยชน์ที่แท้จริงของพวกคนเหล่านั้นและปกปิดมันไว้ด้วยเสียงร้องปลุกระดมของอำนาจสูงสุดของฝ่ายขวาจัดบอสคิมเขาก็มองว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรียกว่าการจุดไฟของฝ่ายขวาจัดที่ไม่อยากจะให้ฝ่ายซ้ายเนี่ยได้โงหัวขึ้นมาคือฝ่ายขวาจัดก็แบบพวกเหยียดอะไรเงี้ยไม่เอาคนผิวสีไม่เอาคนที่เรียกว่าหลากหลายหรือว่าหลากหลายทางเพศอะไรก็ตามนะครับเขาก็มองว่าอันนี้เป็นการโจมตี รูปแบบหนึ่งทางการเมืองของฝ่ายขวาจัดเว้ยบอสคิมยังบอกต่อว่าฉันรู้สึกแย่ที่ก่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมา ฉันคร่ำครวญและร้องไห้ฉันรู้สึกแย่ที่เชื่อมั่นในบริษัทและพูดถึงบริษัทนี้ผู้คนมักเข้ามาหาฉันโดยเฉพาะในงานอย่าง GDC และพวกเขาบอกกับฉันอย่างใจดีว่าเขาได้รับแรงบันดาลใจจากพวกเรามาเสมอและจากความแข็งแกร่งและความยืดหยุ่นเข้าร่วมกันของพวกเราและฉันบอกว่าขอบคุณมากแต่ลึกๆแล้วฉันรู้สึกละอายใจฉันรู้สึกว่ามันผิดใช่ไหม พวกเรามันทำอะไรผิด มันผิดตรงไหน มันผิดจริงๆเหรอเราทำอะไรผิดไปอะไรแบบนี้เรากำลังจะทำในสิ่งที่ดีเราเป็นนักเขียนและเราเป็นนักออกแบบมีทักษะและประสบการณ์มากมายและเราไม่เคยเซ็นเซอร์สิ่งใดเลยเราไม่เคยต้องการทำเช่นนั้นถ้าจะถามฉันตรงๆฉันบอกตรงๆเลยว่าจริงๆเกมส่วนใหญ่เนี่ยควรจะหื่นได้มากกว่านี้อีกและฉันคิดว่าเกมส่วนมาก dark ได้มากกว่านี้ฉันคิดว่าเกมมันควรจะแปลกมากกว่านี้ซะด้วยซ้ำอันนี้ก็เป็นความเห็นของบอสคิมนะครับว่าเฮ้ยทั้งหมดที่พวกเรา มองเขาหรือกล่าวหาเขาไม่ว่าเขาจะไปเซ็นเซอร์เกมนั้นเกมนี้หรือว่าเขาจะแบบใส่ตัวละครอะไรแปลกๆเข้าไปหรือว่าเขาจะตัดอะไรที่มันฉากที่มันดูหื่นดูอะไรเกินไปแบบไม่เหมาะไม่ควรเนี่ยมันไม่ใช่ฝีมือของเขาเว้ย เขาแค่สรรสร้างเรื่องราวที่ สุดจินตนาการเพื่อนๆเข้าใจปะสุดท้ายนะครับบอสคิมก็ได้ทิ้งท้ายว่าพวกเราเป็นเพียงนักเขียนพวกเราเป็นนักเล่าเรื่องพวกเราเป็นนักออกแบบเรื่องราวพวกเราเป็นคนสร้างสรรค์พวกเราหลงไหลและพวกเราเป็นคนตลกพวกเราทำสิ่งนี้เพราะพวกเรารักมัน พวกเรารักมันมากจริงๆ ถึงขนาดที่เราจะทำมันต่อไป แม้กระทั่งในเดือนที่เลวร้ายที่สุดของชีวิต เพราะท้ายที่สุดแล้ว ชีวิตของเราก็คือเรื่องราว จบแบบ finale เชี่ยสวยงาม เชื่อกูยัง <laughs> แฟนๆ Sweet Baby Inc จะต้องรัก เนื้อหานี้แน่นอนเห็นไหมก็นี่ก็คือคำปราศัยคร่าวๆนะ จริงๆมันประมาณ 20 กว่านาที แต่ผมตัดมาบางส่วนที่สำคัญมีบางส่วนที่เขาก็บ่นว่นเว้ออะไรไป ซึ่งจริงๆอะมันวน loop เว้ยมันวนเนื้อหาบางจุดก็ซ้ำอ่ะเขาจะพูดวนอยู่แค่สิ่งที่เกิดขึ้นนะฉันไม่ได้ทำบริษัทเราไม่ได้ทำนะบริษัทเราแค่เน้นเรื่องการเล่าเรื่องเรื่องการสรรสร้างเรื่องราวการเขียนตัวละครที่ประกอบเข้าไปแล้วเราเป็นที่ปรึกษาเราไม่ได้มีอำนาจในการที่จะมาล็อบบี้หรือบังคับบริษัทไหนเลยนะครับและยังมีพูดถึงประมาณด้วยว่าหลายคนชอบคิดว่าเราร่ำรวยเราตบทรัพย์จากบริษัทนู้นนี้มาจริงๆไม่ใช่เลยเราก็เป็นคนทำงานหาเช้ากินค่ำนะครับแล้วก็เราไม่มีวันหยุดซะด้วยซ้ำอะไรแบบนี้ เพื่อนๆสามารถใช้วิจารณญาณกันได้ว่าเนื้อหาที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันน่าเชื่อหรือไม่น่าเชื่อแค่ไหนจริงๆมันก็พูดกันได้หมดเพราะว่ามันเป็นการปราศัยอะซึ่งมีสคริปต์ยังไงก็ได้แล้วก็ พูดยังไงก็ได้อีกหลักฐานก็ไม่มีออกมาทีนี้ ถ้าถามผมในแง่ที่ตัดเรื่องของการโจมตีในแง่ร้ายของทาง Sweet Baby Inc. และก็บอสคิมออกไปเนี่ย ผมแค่สงสัยนะครับว่าถ้าเกิดสิ่งที่หรือว่าเนื้อหางานของเขาบอกเขาไม่เกี่ยวข้องเลยกับการใส่ตัวละครนู่นตัวละครนี้เข้าไปดัดแปลงออกแบบหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นแล้วต่อว่ากันเนี่ยอย่างคอนคอร์ดอ่ะ <laughs> มึงก็เกี่ยวข้องกับการออกแบบไง การออกแบบมันมีปัญหานะนึกออกปะผมว่าเขาแค่โชว์ paper ก็จบคุณโชว์ paper ได้ว่าเกมนี้ที่ทุกคนด่าเช่นคอนคอร์ดคนด่าว่าเอ้มันใส่เดเดมเข้าไปทำไมมึงใส่ตัวละครอะไรแปลกๆเข้าไปทำไมทำไมดีไซน์ตัวละครมาห่วยขนาดนี้ คุณสามารถใส่ อธิบายได้ชี้แจงได้ว่าเราทำงานส่วนไหนไม่ส่วนไหนนึกออกไหมหรือต่อให้มันจะมีสัญญาอะไรก็ตามผมว่าเรื่องนี้มันพูดกันได้ว่าเนื้องานของเราขอบเขตอยู่แค่ตรงนี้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 แต่ทีนี้มันเป็นการที่ปล่อยให้คนเล่นหรือผู้ชมหรือผู้บริโภคคิดเอาเองแล้วเขามีส่วนเกือบทุกเกมที่มันมีการเขียนดัดแปลงออกแบบตัวละครแบบนี้ออกมานะครับแทบจะทุกเกมแล้วก็ มีการถูกปรับเปลี่ยนต่อให้สมมุติจริงๆเป็นการปรับเปลี่ยนจากผู้พัฒนาเองก็ตามนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นมันก็ส่งผลกันคือผมไม่เชื่อจริงๆอันนี้ส่วนตัวผมไม่เชื่อเลยว่าเขาจะไม่มีส่วนยุ่งเลยเช่น ทุกเกมที่คุณเห็นตัวละครแม่งแปลกๆมีคนเชื้อชาติแปลกๆเข้ามาแบบไม่สมเหตุสมผลแล้วก็ อะไรพวกนี้คือเขากูไม่เกี่ยวเลยกูเขียนเนื้อเรื่องอย่างเดียวทั้งหมดคือผู้พัฒนาเป็นคนยัดเข้าไปเอง ผมไม่เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น 100% เป็นไปไม่ได้มันต้องเกี่ยวเว้ย เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเกมหลายเกมมีแฟรนไชส์มาแล้วเกมหลายเกมเพิ่งสร้างใหม่ มันไม่มีเหตุจำเป็นอะไรเลยที่จะต้องออกแบบหรือใส่ สิ่งต่างๆที่แฟนๆไม่ชอบลงไปตามหลักการของการทำงานเพื่อขายของนะครับ อันนี้เหตุผลที่2ก็คือผมมองว่า เกมหลายๆเกมที่ Sweet Baby Inc. เข้ามามีส่วนร่วมแล้วบอกว่าเข้ามาในการเขียนเรื่องราวพัฒนาเรื่องราวอะไรเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นจะต้องเน้นเรื่องราวขนาดนั้น แล้วก็เกมที่เขาเข้ามาบอกมีส่วนร่วมในเรื่องราวอ่ะแม่งเนื้อเรื่องก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นด้วยมันอาจจะมีคนที่ชอบและไม่ชอบแต่มันไม่ได้เป็นทุกอันอ่ะมันไม่ได้เป็นทุกผลงานของเขา นึกออกไหมพอบางบริษัทที่เราชอบกันเนี่ย ดูทีมพัฒนาดูชื่อบริษัทเราไว้ใจเลยว่าสนุกแน่แล้วก็มีโอกาสเป็นอย่างนั้นสูงด้วยความที่เขามีมาตรฐานของเขา Sweet Baby Inc. มันมีมาตรฐานที่ทุกคนมองเห็นว่าทุกครั้งที่เขาเข้าไปเกี่ยวข้องกับเกมใดเกมหนึ่งเนี่ยเกมนั้นจะมีปัญหา1คือไม่สนุก2คือมีการเนื้อหา agenda แปลกๆเข้ามาแล้วก็ กลับไปที่จุดเริ่มต้นคือทำให้เกมไม่สนุก นะครับทีนี้เรากลับไปพูดถึงเกมที่ไม่มี Sweet Baby Inc. ถ้าเกิดว่าเขาสร้างบริษัทมาเพื่อเรียกว่าโหอยากจะทำเนื้อเรื่องให้แม่งดีมากเลยแล้วก็ เขาทำได้ดีจริงๆสมมติเนื้อเรื่องดีมากจริงๆเลยในทุกเกมที่เขาเข้าไปจับเนี่ย มันจะมีปัญหาแบบนี้ไหมเพื่อนๆลองคิดตามเอาดู และหลายๆเกมที่ประสบความสำเร็จแล้วเพื่อนๆชอบผมชอบแฟนๆเกมชอบ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีทีมเขียนบทจาก Sweet Baby Inc. เข้าไปปรับเปลี่ยนเรื่องราวหรือว่าเขียนพัฒนาตัวละครอะไรเพิ่มเลย ดังนั้นกลับไปสู่คำถามที่ว่าแล้วจะมีบริษัทนี้เพื่ออะไร มีบริษัทที่ปรึกษาเขียนบทเนี่ยเพื่ออะไรในเมื่อแต่ละทีมที่สร้างเกมเขามีทีมเขียนบทของเขาอยู่แล้วหรือบางทีมที่ไม่มีเนี่ยผมไม่เชื่อว่าบริษัท Sweet Baby Inc. จะเป็นคำตอบสุดท้ายในการสรรสร้างเรื่องราวคือถ้าเขามีดีจริงๆเนี่ยเขาพูดแล้วว่าคุณรู้ไหม จริงๆอ่ะเกมในอดีตเกมนั้นเกมนี้ที่ทุกคนชอบกันและประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีหนึ่งในทีมงานของเราเนี่ยร่วมทำอยู่พร้อมกับโชว์หลักฐานแค่นั้นก็จบแล้วนึกออกป่ะอันนี้คือผมยังไม่เห็นการันตีเลยว่าผลงานจากบริษัทนี้เขียนเกมออกมาหรือ narrative เรื่องได้ดีจริงๆอ่ะ ถ้าเขาบอกอย่างนั้นแค่Assassin's Creed Shadow ที่กำลังจะออกเนี่ย แค่นี้ไม่ต้องคนยังไม่ต้องเล่นเลยก็ด่าแล้วว่าเนื้อเรื่องหรือการออกแบบตัวละครมันห่วย อันนี้ก็งานคุณเนี่ยเพราะว่าคุณบอกเองว่าคุณทำส่วนนี้ส่วนมากหรือไม่ใช่อีก <laughs> ไม่ใช่อีกคืออะไรที่ไม่ดีในเกมคือกูไม่ได้ทำอ่ะทรงนั้นอ่ะตอนนี้ผมรู้สึกอย่างนั้นนะแล้วก็ ผมก็แค่เขาชัดเจนได้คุณก็ออกมาบอกเลยว่าเกมไหนคุณทำอะไรแค่นั้นเองแล้วก็วัดกันไปถ้าเกิดจะขายงานจริงๆอ่ะถ้าเป็นบริษัทอ่ะถ้าผมเป็นคนสร้างบริษัท narrative เรื่องราวให้กับวิดีโอเกมเนี่ย ผมก็ต้อง present บอกว่าเกมนั้นผมทำส่วนไหนบ้างเกมนี้ผมทำส่วนไหนบ้างเพื่อให้เขาเห็นงานชัดเจน เหมือนทีมกราฟิกก็รู้ว่าโมเดลไหนเขาทำโมเดลไหนเขาไม่ทำเกมไหนที่เราชอบเรายังรู้เลยไอ้ทีมนี้เป็นคนสร้างเว้ยไอ้คนสร้างระบบเดิมมา engine ไหนรู้หมด อันนี้มันคือปัญหามันก็เลยคลุมเครือแล้วก็หลายๆอย่างก็อย่างที่เราเห็นมาจริงๆเขาไม่ยอมรับมาตลอดนะถึงแม้จะมีทีมงานที่ออกหลุดออกมาพูดว่าฉันจะเผาวงการเกมอะไรก็ตามต่อให้เขาพูดเองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะตีว่ามันเป็นมุกไงเป็นมุกก็พูดเล่นๆ แล้วก็เห็นคนชอบว่าฉันแบบนี้ฉันก็เลยแซวตัวเองเล่นตัวเองอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆนะ โอเคไหมแล้วก็อีกอย่างก็คือเกมเนี่ยมันไม่เหมือนกับโลกภาพยนตร์นะอย่างโลกภาพยนตร์หรือภาพยนตร์หนังซีรีส์ต่างๆเนี่ยมันมีบริษัทที่รับหน้าที่เรื่องนี้ไว้มีทีมเขียนบทมี outsource เนี่ยมีจริงๆเพราะว่า media ของภาพยนตร์มันจะต้องอาศัยเนื้อเรื่องในการดำเนินแต่ media ของเกมไม่ได้อาศัยเนื้อเรื่องในการดำเนินนะเพื่อนๆอาจจะเข้าใจผิดมันมีเกมที่มีเนื้อเรื่องคือเกม single player ที่เน้นเนื้อเรื่องใช่ไหมเน้นเนื้อเรื่องแต่ไม่ได้เอาเนื้อเรื่องในการดำเนินเรื่อง แล้วใครดำเนินเรื่องก็ผู้เล่นไงเราผู้เล่นดำเนินเรื่อง ไม่ว่าเนื้อเรื่องอะเนื้อเรื่องดีเนื้อเรื่องกลางเนื้อเรื่องห่วย ผู้เล่นดำเนินเนื้อเรื่องผู้เล่นสนุกไหมปฏิสัมพันธ์ความรู้สึก การควบคุมต่างๆผู้เล่น happy ไหมเนื้อเรื่องก็เป็นตัวสอดรับให้มันสมบูรณ์ขึ้น เกมดำเนินด้วยผู้เล่นประกอบไปด้วยเนื้อเรื่องเกมบางเกมไม่มีเนื้อเรื่องเหี้ยอะไรเลยหรือมีใส่ไปตาม backstory ตัวละครคนไม่แคร์ ก็เล่นแค่ gameplay สนุกไหมซึ่งไม่เหมือนโลกภาพยนตร์เพราะฉะนั้น ถ้าเขาจะอ้างว่าแค่อยากจะมาทำเนื้อเรื่องให้ดีอะไรเงี้ยเขาอาจจะอยู่ผิดอุตสาหกรรมแล้วก็ บริษัทเกมหลายๆเกมค่ายเกมหลายๆเกมที่ทำเนื้อเรื่องได้ดีนำเสนอได้ดีอยู่แล้วอย่าง Black Myth Wukong เนี่ยบริษัทจีนเพิ่งเปิดใหม่ด้วยอาจจะมี develop เก่าๆมีประสบการณ์มาช่วยก็ตามเนี่ยเล่าโคตรดีถึงแม้จะเล่นยากเล่าดีมาก artwork ดีมากทุกอย่างดีมากก็ไม่เห็นต้องใช้บริษัทที่ปรึกษาจ่ายเงินแพงๆอะไรเลยนะครับ โอเคประมาณนี้พูดให้เพื่อนๆลองคิดตามกันดูนะแล้วก็ใช้วิจารณญาณละกันกับการรับชมว่าคุณจะเชื่อในสิ่งที่บอสคิมเขาออกมาแถลงการในครั้งนี้หรือเปล่านะครับ กดสนับสนุนกันได้ที่ปุ่ม subscribe ทางด้านล่างนี้นะครับแล้วใครก็ตามที่อยากจะเข้าไปคุยกันแบบ ใกล้ชิดแล้วก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็สามารถเข้าไปกดติดตามสามารถเข้าไปกดจอยกันที่ Discord หลังบ้านได้นะครับและสุดท้ายนี้ ผมตอง TALK Control ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดๆไปนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์อย่างมีความสุขนะครับผมและพบกันใหม่ใน EP ถัดๆไปครับสวัสดีครับ
สำหรับใครก็ตามที่กำลังลังเลว่าจะสมัครสมาชิก Membership ของช่องนี้ดีหรือเปล่า ผมต้องขอแจ้งให้ทราบเลยว่า การที่คุณสมัครสมาชิกนั้น นั่นแปลว่าคุณได้เป็นส่วนหนึ่งของฝ่ายต่อต้าน และจงจำไว้ว่าเรานั้นเป็นคนใจบาปหยาบช้า ไม่ค่อยสนใจเรื่องของ Beauty Standard เรานั้นหลงไหลในความสวยแบบจอมปลอม เราจะทำการต่อต้านขุดและขยี้ทุกๆความ woke ที่มาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเรารัก และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่คุณสนับสนุนผมนั้นจะถูกนำไปทำเป็นคลิปวิดีโอในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ ที่มันกำลังบ่อนทำลาย อุตสาหกรรมบันเทิงที่เรารักนะครับทุกๆคน บ้านหลังนี้ยินดีต้อนรับสหายทุกคนที่กำลังจะกด Membership ในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขครับผม